ตามคำเรียกร้อง คูปองเรียกยอด ShopeeFood ช่วยเปย์ช่วยเปย์อย่างหนัก ดันยอดขายแบบจุกๆ คูปองเรียกยอดดียังไง คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม ShopeeFood ช่วยเปย์ส่วนลดให้ลูกค้าของคุณ มีคูปองส่วนลดค่าอาหารและค่าจัดส่งให้ลูกค้าเลือกใช้ได้หลากหลาย ShopeeFood ร่วมสนับสนุนส่วนลดให้ลูกค้าของคุณ ร้านค้าสนับสนุนส่วนลดเมื่อคูปองถูกใช้เท่านั้น ดับเบิลความคุ้ม รับฟรี สื่อจัดเต็ม ช่วยเพิ่มยอดขายให้ร้านเฉลี่ย 3 เท่า ร้านค้าได้รับคูปอง 5 แบบให้ลูกค้าได้เลือกใช้กันฟินๆ ทั้งคูปองส่วนลดค่าอาหารและคูปองส่วนลดค่าจัดส่งสำหรับส่วนลดค่าอาหารลดสูงสุดถึง 150 บาท ร้านค้าสนับสนุนเมื่อคูปองถูกใช้เท่านั้นนะคะ
ร้านค้าสามารถดูค่าสนับสนุนได้ที่บนแอปพลิเคชัน Shopee Partner ค่ะ
ส่วนต่าง ShopeeFood ช่วยเปย์ให้ลูกค้าทั้งหมดเลย เมื่อมีคูปองหลายแบบให้ลูกค้าเลือกใช้ ก็สามารถเรียกลูกค้าให้ซื้ออาหารร้านของคุณได้ทุกกลุ่ม ทั้งนี้เงื่อนไขและรายละเอียดคูปองอาจมีการเปลี่ยนแปลง ShopeeFood จะแจ้งให้ทราบผ่านแอป Shopee Partner นะคะ รับฟรีไปเลย สื่อหน้าแรก 5 จุดแบบจัดเต็ม ช่วยเปิดการมองเห็นให้ลูกค้าเข้าถึงร้านของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้น ดีขนาดนี้สมัครเลย ไปที่แอป Shopee Partner กดที่แบนเนอร์คูปองเรียกยอด กดเข้าร่วม กดเลือกส่วนลดอาหารและส่วนลดค่าส่ง อ่านรายละเอียดจากนั้นกดเข้าร่วม กดยืนยัน กดติ๊กถูกจากนั้นกดยอมรับและตกลงเข้าร่วม เพียงเท่านี้ก็เข้าร่วมสำเร็จแล้วค่ะ สำหรับร้านใดที่เข้าร่วมโปรคุ้มทรัพย์อยู่ ต้องการเปลี่ยนโปรโมชั่นเป็นคูปองเรียกยอด สามารถกรอกแบบฟอร์มขอเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่วันที่ 1 พฤษภาคม 2566 ค่ะ และเพื่อความสะดวกของร้านค้า สมัครคูปองเรียกยอดเพียงครั้งเดียวระบบจะทำการต่ออายุให้อัตโนมัติทุกเดือนค่ะ อย่ารอช้ารีบตัดสินใจสมัครเลย